ตุนมากพอยบริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุด ไม่ว่าจะเป็น Cabal อาร์ วี Free Fire Valorant Genshin Impact และเกมยอดฮิตต่างๆ อีกมากมาย ใช้เพียงแค่เลข ยู ไอ ดี เท่านั้น สนใจแอด Line ได้เลยที่แอดเติมไวจัด อย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ตุนมากพอยพร้อมให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับผม
สวัสดีชาว Cabal Mobile ทุกคนครับผม วันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตของใส่กันนะครับ ซึ่งมันเป็นการอัปเดตที่รอบนี้เราแอดค่อนข้างจะทิ้งระยะเวลานานนะครับ เพราะว่าคลิปล่าสุดคือ สาม เดือนก่อนนะครับผมอ่าคลิปล่าสุดเนี่ยคือลงไว้เมื่อ สาม เดือนก่อน ทีนี้วันนี้นะครับเราเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมก่อนอื่นเรามาดูที่ status ก่อนนะครับ ตอนนี้เลขแดงอยู่ที่ สี่หมื่นห้าร้อยสี่สิบหก นะครับผมแล้วก็ เลขฟ้าอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันสามร้อยสี่สิบหก นะครับ อ่ะ เรามาดู status ข้างในครับผม status ข้างในเนี่ย crit rate ครับ เจ็ดสิบเอ็ดทับเจ็ดสิบห้า อันนี้ยังเท่าเดิมนะครับ เพราะว่าจะไปต่อมากกว่านี้เนี่ยมันใช้เงินค่อนข้างเยอะละนะครับ ก็เลยยังก่อนนะครับ ยังไม่ไปต่อก่อนนะครับ Attack อยู่อยู่ที่ สี่พันหนึ่ง นะครับ แล้วก็ Attack Rate อยู่ที่ หกพันเก้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ตอนนี้มันกำลังเพิ่มทุกคน เพราะว่าแอดกำลังอัด rune พวกนี้อยู่นะครับ แล้วก็ critical damage ครับอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ครับผม Sword Amp อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ครับ อ่า มี Accuracy อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผม มีเจาะเกราะอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบหก ครับ ด้านป้องกันเนี่ยมี Defense อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย นะครับ หลบเนี่ยอยู่ที่ แปดพันสามร้อย นะครับ แล้วก็ Reduce นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หน่วยนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพัน กับ เจ็ด เลยนะนะครับ อ่า แล้วก็มีการ rate สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีปฏิเสธเจาะเกราะครับอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม แล้วก็ส่วนอื่นๆก็คือเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าส่วนพวกนี้ไม่จำเป็นจะต้องไปยุ่งมันนะครับ อ่ะ ทีนี้ของใส่นะครับผม ของใส่เนี่ย ตอนนี้ พวกหลักๆยังอยู่เหมือนเดิม เป็นหูแวมบวกเก้า Chaos เก้า นะครับ อันนี้พวกนี้ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็หูรองท็อป Def หกนะครับผม Chaos สิบ นะครับ คอยี่สิบนะครับผม แล้วก็พวกกำไรเจาะเกราะเซียนานะครับ Chaos เจ็ด สองข้างนะครับ อันนี้คีสี่ เอ็ม สี่ เนาะ อันนี้ก็คีห้า เอ็ม สอง นะครับ สร้อยงูท็อปนะครับผม Chaos สิบ นะครับ อ่า พวกนี้ยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับ charm บวกห้านะครับ Effector นะครับยังอยู่เหมือนเดิมยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับผม อ่า เหมือนเดิมเลย นะครับ ผ้าคลุมก็ Chaos สิบนะเข็มขัดบวกยี่สิบนะครับผม แล้วก็ talisman บวกเก้านะครับ ขนทองบวกยี่สิบนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือ ขนดำบวกสิบเจ็ดนะครับ อ่า อันนี้ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับขนดำบวกสิบเจ็ดนะครับ แล้วก็มอเตอร์ไซค์นะครับ มอเตอร์ไซค์ยังเป็นตัวเดิมอยู่นะครับ ก็จะเป็น เอ็ม สิบ คริสิบ ประดับใหม่นะครับ อ่า ใครดูที่แอดพูดถึงเรื่องประดับใหม่ไปแล้ว ทุกคนก็น่าจะเห็นว่าแอดซื้ออันนี้มานะครับ ก็ตามที่ในคลิปนั้นเลยนะครับ หัวนะครับก็จะเป็น rate แปดที่สี่สิบแปดเหมือนเดิมนะครับ เอ็กซ์ หนึ่ง ดี วาย เจ็ด ยังไม่ได้ทำเลยเพิ่ม เสื้อนะครับก็จะเป็น Off Max สองลูกครับ เป็น Master Archidium นะครับ X ซี ยังไม่ได้ทำครับ ดี วาย แปด ครับผม มือนะครับเป็นมือมาสนะครับผม off เป็น max หนึ่งลูนะครับ attack สองลูนะครับ แล้วก็มี ดี วาย เจ็ด นะครับรองเท้านะครับเป็น Shadow M สามลูนะครับอ่า อาวุธนะครับผมอันเนี้ยถ้าใครติดตามหน้าเพจแอดนะครับคุณจะรู้ว่ามันติด ดี วาย สิบ แล้วทุกคน อ่ามันติด ดี วาย สิบ แล้วเอ้ย ทำไมพี่ไม่พี่ไม่ได้ทำคลิปมาให้ดูหรือว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงๆคือไอตอนที่แอดตี ดี วาย สิบ อาวุธอันเนี้ย มันเป็น quest จาก season pass ทุกคน เออว่าให้ตี ดี วาย สิบ ครั้ง เออไอเราก็แบบเอ๊ะจะตี ดี วาย สิบ ครั้งก็จะตีอะไรดีก็ตีพวกอาวุธแล้วกันนะ ตีขึ้นสิบเฉยเลย นะครับเออ ขึ้นสิบเฉยเลยนะครับเนี่ยก็เลยเป็นอาวุธข้างนี้ถือว่า ถ้าจะเปลี่ยนคือมันเปลี่ยนนู่นเลยมันมันเปลี่ยนเป็น demo เลยนะครับถ้าเกิดว่าจะเปลี่ยนเป็นแบบเป็น Master อาร์ เค หรือว่า Master Palladium แอดแอดไม่เปลี่ยนนะเพราะว่ามันจริงๆแล้วมันไม่ได้แตกต่างกันเยอะมากนะครับก็ถือแบบนี้ก็เล่นได้นะครับอ่าประมาณนี้เลย นะครับสำหรับอาวุธข้างนี้เนาะส่วนอีกข้างนึง นะครับก็เหมือนกันแหละแต่ก็ยัง boost ไม่ติดเหมือนเดิมทุกคน มันยัง boost หนึ่งอยู่เลยนะครับ ดี วาย แปด เอ็กซ์ สอง นะข้างนี้ เอ็กซ์ สอง นะครับส่วนข้างนี้ เอ็กซ์ สาม แล้ว เอ็กซ์ สาม ดี วาย สิบ นะครับอ่าประมาณนี้ นะครับสองข้างนี้ อ่าแหวนเทมบวกแปดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็แหวนอเวไทแลนด์บวกแปดเหมือนเดิมนะครับ Ring of Luck บวกสาม Chaos แปดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ Ring of Luck บวกสอง Chaos เก้าเหมือนเดิมนะครับอันนี้ของใส่ในตัวนะครับ costume ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับอ่ายังเป็นชุดเดิมทั้งหมดนะครับ max หนึ่ง cri แปด amp ห้านะครับตัวนี้ก็ยังไม่ได้ทำเลยนะครับทุกคนเนี่ยจะเป็น critical damage เก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะอันนี้ก็จะเป็นเลือดเก้าร้อยไม่ได้ทำเหมือนกันนะ อื่นๆก็ใส่เหมือนเดิมนะครับลูกบาศก์ยี่สิบครับลูกบาศก์เก้าสิบห้าที่แอดขายไม่ได้อยู่แล้วนะประมาณนี้ สัตว์เลี้ยงนะครับแน่นอนว่าเคยบอกไปหลายครั้งแล้วแหละว่าสัตว์เลี้ยงมันไม่เปลี่ยนนะเพราะว่ามันเป็น max สองแล้วนะครับทุกคนแอดไม่จำเป็นจะต้องไปถือสัตว์เลี้ยง max สามด้วยซ้ำนะแค่นี้ก็ status ลงตัวแล้วครับอ่าประมาณนี้นะครับข้อตกลงก็ประมาณนี้นะครับมีเจาะอันนึงมี cri อันนึงมี amp อันนึงได้แล้วนะสำหรับแอด อ่ะส่วนหน้าสุดท้ายครับก็มีพวกไม่สนใจค่ากัน critical damage นะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยได้แล้วนะครับหนึ่งอันแล้วก็มีเจาะเกาะสิบห้าอย่างเงี้ยมีปฏิเสธเจาะเกาะสิบหกเงี้ยได้แล้วนะครับแอดไม่รีละถ้าเกิดว่าจะรีอ่ะมันต้องรีตามช่องเนาะอ่าถ้าเกิดว่าจะเอาให้สวยกว่านี้อาจจะก็จะอาจจะไปหาแบบพวกเจาะเพิ่มนะครับหรือว่าอาจจะเป็นพวก อ่ายืดระยะเวลาออร่าอะไรประมาณนี้นะถ้าเกิดว่าจะเอาแต่ว่าไอ้พวกนั้นอ่ะมันจะต้องใช้ที่ลบออชั่นสัตว์เลี้ยงสีชมพูซึ่งคุณก็รู้มันแพงนะเพราะนั้นเนี่ย ไม่ทำ นะครับถ้าเกิดว่ามันไม่ถูกถึงขนาดแบบเอามากดเล่นได้จริงไม่ทำหรอกเพราะว่าดวงก็คือดวงนะครับบางทีเราอาจอาจจะไม่ได้ดวงดีตลอดเวลานะมันใช้เยอะนะครับมันเป็นของสิ้นเปลืองที่ใช้เยอะมากนะครับเพราะนั้นแอดจะยังไม่ทำก่อนอ่ะทีนี้ เราจะมาทำอันนี้กันดีกว่านะครับ ถ้าถ้าเกิดว่าจะให้เชียร์ทำของของ late game นะ คือไอเชียร์ทำ rune มากกว่านะครับ เนี่ยตอนนี้ ยี่สิบเอ็ด ช่องนะครับทุกคนก็มีดูดเลือดนะครับ max cri นะครับผม strength นะครับ attack นะครับ sword amp นะครับผม defense rate นะครับ แล้วก็ reduce นะครับ attack rate หนึ่งครับ แล้วก็อ่าการล้มนะครับ dex ครับผม mana นะครับ int นะครับอ่า critical damage นะครับผม การ stun นะครับ เลือดนะครับ accuracy ครับผม เจาะเกราะนะครับผม การเจาะเกราะนะครับ แล้วก็ def rate ขั้นสองนะครับ อ่า defense สองนะครับ defense หนึ่งยังไม่ได้เรียนนะ ไม่ต้องถามหาถึง defense หนึ่งนะฮะ แล้วก็ attack rate สองประมาณนี้นะครับ ส่วน อ่า rate mastery ลืมว่ะ ทุกคน ลืมเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ย เออ ลืมมาหลายอาทิตย์แล้วนะครับ คือยุ่งแต่กับ เอส เอส Part นะครับ ไอ้นี่ก็ลืม ลืมเฉย พอจบเรื่อง เอ เอส Part ก็ โอ้โห หลายเรื่องครับ ชีวิตบางทีมันลืมนะ อ่า ถ้าเกิดว่ามันอ่าถ้าเกิดว่ามัน auto ไม่ได้ มัน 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 มันอะไรไม่ได้เดี๋ยวแอดแอดลืมหมดอะนะฮะ ประมาณเนี้ย อ่ะส่วนเรื่องสมุดเนี่ย ไม่ต้องถามนะครับ สายทำเรื่อยอยู่แล้วนะครับ แอดไม่เคยรีบนะครับทุกคน จะเห็นว่าไอไอหน้าแรกเนี่ยเปิดมากี่ครั้งกี่ครั้งไม่เคยไปเต็มสักทีนะครับ อ่า เพราะว่าไม่รีบไงทุกคน ไม่รีบมันก็จะอยู่สภาพนี้แหละนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครทำสมุดไปเยอะรับรองว่าใส่ของเท่าแอดแดงพุ่งแน่นอนนะครับ แดงฟ้านี่พุ่งทะยานแน่นอน อ่า ถ้าเกิดว่าแอดทำเนี่ยก็ก็น่าจะพุ่งเหมือนกันแต่เดี๋ยวหาเวลาว่างๆแล้วกันนะ มาทำนะผมจริงๆตัวแอดยังทำได้อีกเยอะนะครับ ถ้าถามว่าเอ้ยมีแผนจะเปลี่ยนอะไรเป็นอย่างต่อไปจริงๆแล้วก็จะเหลือสองอย่างที่ควรจะเปลี่ยนนะครับ ก็คือหนึ่งจะเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับ มอเตอร์ไซค์เนี่ยอัพเป็น พี ดับเบิลยู ได้นะครับผมอัพเป็น พี ดับเบิลยู สองรูก่อนได้นะครับ เป็น พี ดับเบิลยู Critical Damage ก็ได้นะครับ เป็น All M ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นเจาะเกราะก็ได้นะครับ เพื่อเอาค่าความถึกเพิ่มนะครับ มันก็ดีเหมือนกันนะครับ ส่วนอีกอันนึงก็คืออัพอันนี้ขึ้นมาเส้นนะครับ อ่า อัพอันนี้ขึ้นมาเส้น อย่างอื่น อย่างอื่นมองว่ายังก่อนทุกคน มันถ้าเกิดว่าจะอัพของหน้านี้ต่อนะ มันจะเหลืออัพทาริสกับพวก Chaos แหวนละ ซึ่งราคามันก็โหดอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าทำพวกเนี้ยสำหรับแอดแล้วคือไปทำมอเตอร์ไซค์ให้เสร็จ อ่า ไปทำ costume มอเตอร์ไซค์ให้เสร็จ ไปทำ costume ปีกให้เสร็จ น่าจะดีกว่านะครับ อันนี้คือสำหรับตัวแอดนะ ประมาณนี้ แล้วก็ Overlord นะครับ ก็เห็นแล้วว่า เก้าสิบห้า นะครับ ก็ใกล้จะตันแล้ว ซึ่งแน่นอนว่าพอเลเวล Overlord สูงๆเงี้ย มันคือมันตันเกือบหมดแล้วนะครับ อ่า มัน มันคือมันตันเกือบหมดแล้ว มันไม่ มันไม่มีอะไรแล้ว แอดก็รออย่างเดียวก็คือ Overlord สองร้อย นะครับสำหรับของ Cabal เขาอัพเป็น Overlord สองร้อย เนาะเขาไม่อัพเป็นเลเวลนะครับ ก็รอ Overlord สองร้อย กันต่อแล้วกันนะครับสำหรับ Overlord ประมาณนี้แล้วทุกคน ปีกอะไรก็ตันเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เหลือดันลงดัน rune ดันหลังบ้านนะครับ Merit ใช่ใช่ Merit Merit เนี่ย ลงนะทุกคน ไม่ทุกคนไม่ใช่ว่าแอดไม่ลงนะ ลงนะครับ แต่ยังไม่ได้ประเมิน นะผมเนี่ย แอดมีเหรียญ merit ในตัวเนี่ย สิบเหรียญ นะครับ แล้วก็ในตรงเนี้ยยังไม่ได้รับอีกนะครับ อีกอีก สองถึงสาม อันนะทุกคน ก็วันนี้นะครับ อัปเดตของใส่ของเดือนกันยานะครับ มีเท่านี้เลยทุกคน โอ้โหสามเดือนนะครับ ถึงจะได้มาอัพ แล้วก็แน่นอนว่าอัปเดตของใส่รอบต่อไปก็น่าจะอีกนานเหมือนกันนะครับ ก็น่าจะ สามสี่ เดือนเลยทุกคนกว่าจะมาเจออัปเดตของใส่สักครั้งหนึ่งนะครับผม โอเคครับ ก็วันนี้ขอบคุณคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาทุกคนด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจมากเลยครับ แล้วก็อย่าลืมไป Line Official ของเกม CabalMobile นะครับผมมีแจกของทุกเดือนนะฮะ แล้วก็ใครอยากจะเติมเกมนะครับ ไปเติมเกมมาได้เลยที่ตุ่นมากับพอยต์นะครับผมฝากไปด้วยแล้วกันนะ โอเคครับ วันนี้มีเท่านี้แหละครับ บ๊ายบายทุกคน